แม้แต่สำนักข่าวต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็ยังรายงานเลยนะคะว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะก็มีการรายงานนะคะว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนประเทศไทยถึง 11.15 ล้านคนเพิ่มสูงกว่าปี 64 นะคะปี 64 มีแค่ 400,000 กว่าคนเองนะแต่พอขยับเมื่อเป็นปี
อืม
65 นะคะตอนนี้เนี่ย 11 ล้านคนแล้วนะคะและเป็นการเพิ่มแบบทะลุเป้าค่ะเมื่อเทียบกับที่รัฐบาลไทยได้เคยคาดการเอาไว้ซึ่งเป็นการสะท้อนภาพการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งโดยไทยก็ได้มีการพยายามจะฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับการผลกระทบอย่างรุนแรงจากสถานการณ์โควิดนะคะหรือแม้แต่เว็บไซต์สถานีโทรทัศน์อัลอาราบิยาค่ะซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะก็นำเสนอข่าวนี้เช่นเดียวกันค่ะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเคยตั้งเป้าเอาไว้ว่าในปี 65 จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนไทย 10 ล้านคนแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอยู่ถึง 11.2 ล้านคนค่ะและสูงกว่าเป้าหมายที่คาดเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะโดยก็ได้มีการ พูดถึงการกลับมาเปิดประเทศของจีนด้วยนะคะซึ่งคาดว่าจะทำให้ไทยนั้นมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็น 25 ล้านคนในปี 2566 ด้วยค่ะคือสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักเนี่ยก็นำเสนอเรื่องของความสำเร็จนะคะของประเทศไทยในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวและทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้จากการท่องเที่ยวค่ะ
นี่โชคดีนะครับของการท่องเที่ยวไทยนะคุณอธิยาที่พวกฝรั่งหรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียอินเดียสิงคโปร์ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆเนี่ย เขาไม่ได้ติดตามข่าวการเมืองบ้านเรานะ เพราะถ้าเขาติดตามข่าวการเมืองบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ทีมโฆษกพรรคฝ่ายค้านออกมาแถลงเนี่ยเขาจะไม่กล้ามาเลยนะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ก็มีแต่เรื่องแบบโอ้ล้มเหลวการบริหารจัดการโควิดล้มเหลวอย่างงู้นอย่างนี้ครับแสดงล้มเหลวแสดงว่ายังมีโควิดอยู่นะเขาก็ไม่กล้ามาแต่นี่
ค่ะ โชคดีที่
เขาไม่ดูข่าวพวกนี้
สื่อบ้านเขาเนี่ยไม่ได้อิงการเมืองเพราะฉะนั้นการนำเสนอสื่อของบ้านเขาก็คงจะนำเสนอว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราเปิดประเทศแล้วเราจัดการโควิดดีเราได้รับการรับรองจากต่างชาติจากระดับนานาชาติเลยทำให้เขาเชื่อมั่นไงคะเดินทางมาเที่ยวบ้านเรา
ครับ